สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะในวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวก็คือเรื่อง Isekai wa Smartphone to Tomo ni และในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับก็คือ In Another World with My Smartphone และชื่อภาษาไทยของเขานะครับกับชื่อไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ภาคสองเพิ่งจบไปผมก็เลยถือโอกาสไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยกลับมาดูภาคแรกด้วยเลยแล้วกันแล้วก็จะได้มาทำรีวิวด้วยเลยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรีวิวในส่วนของทางภาคแรกก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นในส่วนของทางภาคที่สองก็สำหรับอนิเมะเรื่อง Isekai wa Smartphone นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแนวต่างโลก ฮาเลม service แล้วก็เป็นแนวสาย chill ที่ ถ้านับจากปีที่อนิเมะเรื่องนี้ฉายเนี่ยก็เรียกได้ว่าตัวเนื้อหาหลายๆอย่างก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยฉายตอนปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งตัวอนิเมะแนวต่างโลกเนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสมาและทำให้อนิเมะหลายๆเรื่องในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างใหม่อยู่แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับช่วงนี้ที่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พอหลายๆคนได้ยินคำว่าต่างโลกอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อหาก็เรียกได้ว่ายังค่อนข้างใหม่อยู่ถ้าอิงจากปีที่ฉายแต่ว่าในส่วนที่เป็นปัญหาจริงๆของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องในช่วงต้นเรื่องนะครับการเล่าเรื่องในช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันทำออกมาได้เรียกได้ว่ามันบีบตัวเนื้อหาเพื่อที่จะได้ไปให้แบบเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ไปเจอช่วงที่ตัวเอกมันเริ่มเก่งแล้วนะมันเลยทำให้ช่วงแรกๆมันดูแล้วมัน รู้สึกว่าเหมือนมันเนื้อหามันเยอะมันดูอึดอัดมันดูแบบรีบจนรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมดูอนิเมะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมดูมันเหมือนกับเหมือนเรารู้เนื้อหามาเยอะมากอะแต่ว่าพอมาดูจำนวนตอนอะผมดูไปแค่แบบตอนสองตอนเองคือมันอัดมาเยอะมากในช่วงต้นเรื่องพอช่วงหลังๆเนี่ยที่ตัวเอกมันเริ่มมีความ โอ พี มากขึ้นแล้วเนี่ยเออผมรู้สึกว่าเรื่องมันค่อยๆลดตัวเนื้อหาที่มันอัดไว้แล้วมันก็ค่อยๆคลายความเร็วในการเล่าเรื่องลงทำให้ผมรู้สึกเออเรื่องมันดูมีความโฟลว์ขึ้นมันมีความต่อเนื่องมากขึ้นจากช่วงต้นเรื่องนะครับ ซึ่งใครจะดูเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าผ่านช่วงต้นเรื่องไปได้ก็อาจจะโอเคนะแต่ว่าถ้าใครผ่านไม่ได้ไม่ไหวจริงๆผมก็ คิดว่าเออถอยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอัดเยอะจริงๆสำหรับผมเนี่ยที่ดูแบบแนวเนี้ยแบบ เยอะนะแล้วก็ดูอนิเมะแบบว่าดูค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกันแบบว่าตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามแบบดูต่อเนื่องกันเลยผมยังต้องแบบมีการแบบหยุดดูแล้วแบบไปทำอย่างอื่นไปเล่นโซเชียลเพราะว่ามันพอมันอัดมาเยอะแล้วมันดูแล้วรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงต้นเรื่องสำหรับเรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมมองว่าเป็นปัญหาพอสมควร ในส่วนของงานภาพนะครับผมรู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีตัวของงาน ทรี ดี ค่อนข้างน้อยนะอาจจะเป็นเพราะด้วยปีที่เรื่องนี้ฉายด้วยนะครับก็เลยทำให้พวกตัว ทรี ดี อะไรเงี้ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าตัวการเล่าเรื่องมันไม่ดีมันก็ ไม่ได้มีผลช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็สรุปโดยรวมคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Isekai wa Smartphone to Tomo ni เนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวพล็อตตัวงานภาพถือว่าโอเคเลยการเล่าเรื่องเนี่ยต้องเรียกได้ว่า ถ้าใครคิดอยากจะดูเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยกับช่วงต้นเรื่องหน่อยแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งตัวเอกเริ่มเก่งขึ้นอ่ะมันก็ดูมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับผม ก็ฝากไว้สำหรับใครที่จะดูเรื่องนี้แล้วกันนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรีวิวของทางในส่วนของทางภาคแรกนะครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางภาคที่สองนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ